โอ้ เกี๊ยวทอด
มันเกี๊ยวหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันตัวใหญ่จังอะ
เกี๊ยวทอด มาแล้ว
เอาคุณค่ะ ทางนี้ค่ะ
มีน้ำซุปด้วย
เออขอบคุณค่ะ ว้าว เกี๊ยว
เกี๊ยวหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ้าวเกี๊ยวฮิปโป
อ๋อ
โอ้ร้อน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 
อืม
เหมือนมันย้อนแสง
อ๋อ
อืม
อร่อย
ได้ไหม โอ้ พัดลมเป่าผม
อืม อืม
อ่ะ
อืม อืม
กินก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบเซียนเซียน
กินไปก่อน พอดี ต้องใส่พริกอีกหน่อย
อ่าเขาอาจจะเป็นแบบรสไม่แรงมาก
อืม แต่สำหรับเด็ก เด็กกับคนแก่มากินพอดี ไม่ต้องปรุงอ่ะ แต่ว่ากลมกล่อมพอดีนะ
เออ อ่า
คล้ายๆที่เราไปกินตรงโน้นอ่ะ อร่อยอืม
จริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวในวัดอ่ะ อร่อย
ไม่ใช่ว่าอ่ะจำได้จำได้
รสชาติประมาณนั้นไม่ต้องไปกินไกลกินแถวบ้าน
อ๋ออ่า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  อืม
อืม เส้นนุ่ม
เส้นเล็กว้าว น่ากินมาก ชิม อืม ใช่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 
อืม
อืมอร่อย รสชาติกำลังดีกลางๆใครแบบไม่ค่อยกินเผ็ดน่าจะชอบ แบบไม่ชอบกินเผ็ดมากอะไรเงี้ยมันเป็นต้มยำที่ กำลังกลมกล่อม
อืม
ซดน้ำได้เลยอะไรเงี้ยไม่ไม่สำลักอร่อยอร่อย